មួយ มานี่ เอา
ไป เดินต่อไป เดิน เดินไป
ให้มันกลับดูก่อน
ไม่เป็นไร ไป ฉุดคนไปริมเลย เอาไปริมเลย เอาไปริมนู่นเลย
สอง
เอา ถ่ายอยู่ เอา สาม เอาไป ไป ไป
สาม ใบเนี้ย
เอาข้างหน้ามาก่อน ผู้กอง ผู้กองเอาข้างหน้ามาก่อน
บุญเนี่ย สี่คนแล้ว
เอาลงมา ลงมา
ก่อน ข้างหลังอย่าเพิ่ง เดี๋ยว
คุณคนอย่าบัง
ให้นายดูก่อน
คุณคนอย่าบัง
ให้นายดูก่อน
บุญเนี่ย เอา
ไปนู่น
นี่ปรามเนี่ย เอา ห้าคนแล้ว
หมดยัง
ให้นาย 41 ครับนาย
นายดูครับ 41 ครับ
41
เอาลงมา ลงมา ไล่ ไล่ ไอ้เสื้อส้ม ไอ้เสื้อส้ม ลงมา
ยัง ยัง ทุกคน
ไปนู่นเลย นู่น
หก เอา หก โอ้
ผมถ่ายวิดีโออยู่
ถ่ายภาพนิ่งนี่ ถ่ายนิ่งก่อน ถ่ายภาพนิ่งดิ
ไม่ได้ถ่ายรูปก็ถ่าย ถ่าย ช่วยกันถ่าย ช่วยกันถ่าย
ตุ้ย มาเนี่ย เอาขาก็จะ
นั่งลงเลย นั่งลง เสร็จแล้วนั่งลง
คนถ่ายภาพนิ่งไป
เอา แปด เรา มา ไป แปด เก้า แต่คุยสั้น คุยสั้น บอกว่าคุยสั้น เอา 10 ไป 11 นับมือ 12 สองแล้วนะ ค่อยๆ อ้าว 13 คุยสั้น คุยสั้น
คนขับมันอยู่ไหน ดู
เอา
ไหนเราดูดีๆ ควร
14 15 16 17 มาอีก รึนๆ เอา 18 คุยสั้น เอา
41 เนี่ย
เก้า
20
21 22 23 24 25
จะจัดระเบียบด้วยข้างหลัง
26 27
อะไรเนี่ย ของ
29
ของผู้ชายล้วนๆ เลยเนี่ย
30 เอาเถอะท่าน 30
30 โอเคก่อน
คุย
จัดระเบียบ จัดระเบียบ เอาต่อมา ต่อ ครับ
มึงไม่ใช่ไปเรื่อย คุย คุยดีๆ คุยดีๆ
มันฟังไม่รู้นะ มันไม่รู้เรื่อง
เอา
31 31
30 มุย
โอ้โห ตู้แล้วตู้พังเลยเนี่ย ขึ้นเลย
32 โม 33 34
41 เนี่ย มา
15
36 โม โม โม
โอ้ ร้อนจัด โอ้ เป็นลมตายไป โอ้ อยู่อัดได้ไงเนี่ย
17
38
38 ยังอีก
โม โม
39
39
อีก มาอีก
เดิน
มา 41 นะ 40 41
40 มุย
41 เนี่ย
งวดนี้หวยออก 41 ครับ
แทงหวยกันแล้วมึงไงเนี่ย
โอ้โห เอาได้ไงเนี่ย มันรู้เอามาได้ไงเนี่ย
ดูเลยนะครับ
หมดแล้วนะพี่ เอ้ย ผู้กอง เดี๋ยวผมถ่ายเลย
ดูของรถที่มีมั่ง